มาดแม้นว่า การนี้ ขุนไกรเอง จะมีเมีย มีลูก อยู่ที่แผ่นดินแห่งกรุงศรีอยุธยา แต่ข้านึกไม่ถึงจริงๆ กระหม่อมนึกไม่ถึงจริงๆพระเจ้าค่ะ
เรื่องอะไร
ว่าขุนไกร มันขายชาติแล้วพระเจ้าค่ะ
มันทรยศต่อ รู้ว่าคุณไกร มันขายชาติ มันสาย ชาติ ไทย นี่มันคิดชั่ว ตั้งแต่เมื่อไหร่ มันเป็นไปได้ แน่หรือ ศัตรูมันเทียบเทียบออก หรือ มันมองเหล้ายา หรือมันมองยาบ้า ไอ้ไอ้คุณมันยังกล้า หรือมันอวดดื้อ เธอดี ว่ามัน นั้นมี ฝีมือ โอ้ย
กระหม่อมว่าชาว พม่า ไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะเป็นเช่นนี้ มันมีปัญหา เงียบ มันคงจะให้ สินบน เป็นคนไทยเป็นคน ซื่อ แต่เป็นไป ไม่ได้แน่คุณไกล จะแบ มือรับ ทั้งแผ่นดิน สินทรัพย์ คุณไกล จะล้ำวันเกิด มันมีศีล มันค่า จะปล่อยให้ ปัญหา กระพือ
ชาติวัวบงลึกชาติชนลทาน ชาติคน ส่อสันดานชาติเชื้อ ผิดถูกกูจะวินิจฉัยไตร่ตรอง อย่างไรก็ตามแต่เรื่องนี้ ข้าจะไม่ใช้ โทสะตัดสินปัญหาข้าจะใช้ปัญญาและเหตุผลความจริงก็คือความจริงฉะนั้นแล้วเจ้าขุนพิเรน
รับได้กล้าวพระเจ้าค่ะ
เจ้าจงแล่นนำสูตรนารายณ์ไปนำตัวลูกและเมีย ของไอ้ขุนไกลขึ้นเฝ้าข้าพรุ่งนี้
ต้องเป็น เสียงนี้ นะ ข้าทนปัญญาเหลือเกิน
ทรงยศ จะได้โศกเศร้าเสียใจไปเลย คนเราทำผิด มันก็ต้องรับความผิดตามโทษ เพื่อนเจ้าที่ช่วยรถ แล้วเจ้าจะเอาด้วยอีกคนหนึ่ง
ด้วยชาติศาสนา องค์พระมหากษัตริย์ แผ่นดิน ที่เราเคยอยู่ ข้าคงทำเช่นนั้นไม่ได้แน่ว่าแต่ท่านเถิด คำสั่งของพระองค์ท่าน เพื่อทหารผ่าน ก็หวังว่าท่าน ต้องปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้อง
ฉันรู้ เรื่องอะไร มีโอกาสแล้ว สารบานอยู่ด้วยกันก็เป็นหมายเหตุ ที่คุณจะยิงให้ดวงใจของฉัน ฉันก็ทำได้ แกรู้ว่าแกผิดอะไรแล้วฉันก็รู้ว่า ก็แน่จริงมาเลยพระเอกพรเจิด พระเอกหากู ถ้าไม่มีพระเอกพรเจิดไม่มีพระเอกหากู เหลือฉันคนเดียว จะรัก